พามาเดินเล่นถนนคนเดินที่วังเวียงค่ะ บรรยากาศถนนคนเดินที่วังเวียงก็จะมีของขายหลายประเภทนะคะ มีร้านอาหาร บรรยากาศก็จะโล่งๆหน่อยวันนี้มาแวะที่ร้านปิ้งย่างกันค่ะ
ค่ะถนนคนเดินวังเวียงนะคะ ค่ำๆก็จะมีคนมาขายของอะค่ะ
ดูก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่นะคะวันนี้
มีที่นั่งให้กินด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเป็นช่วงไฮซีซั่นเท่าไหร่
มันเป็นไส้หมูเหรอ หรือว่าเป็นไส้ข้าว
นี้ก็เป็น ขายไส้กรอกย่างนะคะ
ชิ้นเท่าไหร่
แม่ค้าที่วังเวียงใจดีมาก มีที่ให้นั่งกินด้วยค่ะ ร้านไส้กรอกค่ะ
ปิ้งย่างไส้กรอกก็อันนี้ขนม
ขนมครกด้วยนะคะ มีขนมต้มค่ะ
ขนมต้ม อืมแล้วก็ขนมต้มเหมือนบ้านเรานั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นกล้วยฉาบนะคะกล้วยฉาบที่วังเวียงค่ะ
กล้วยฉาบ
เราก็พากันเดินต่อไปค่ะ เพื่อหาเลาะหาอาหารกินค่ะ แต่ก็ร้านค้าจะไม่ไม่ค่อยเยอะอะค่ะ ของขายก็ไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่ ส่วนมากจะเน้นเป็นพวกเสื้อผ้าค่ะ กางเกง ช้าง อะไรประมาณนี้ก็น่าจะเอามาจากไทยนะคะ นี่ก็จะเป็นของเล่นนะคะ ที่เราเดินไปก็จะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวนะคะ เป็นฝรั่งค่ะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าที่เขาขายกันตามตลาดนัดทั่วๆไปค่ะ คนก็จะไม่ค่อยมากนะคะเนี่ย ดูแล้วค่ะ เงียบๆยังไงนะคะ
บรรยากาศถนนคนเดินวังเวียงค่ะ
ตอนนี้ก็เดินเลาะชมตลาดไปเรื่อยๆค่ะ รอบแรกขอเดินเล่นก่อนนะคะ
ส่วนมากจะขายเสื้อผ้านะคะ
อืม เห็นไหมคะส่วนมากจะเน้นที่เสื้อผ้ามากค่ะกว่า
จะไปหาอาหารกินกันค่ะ
อาหารจะไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ
บรรยากาศถนนคนเดินวังเวียงค่ะ
แล้วเราจะกินอะไรกันดีคะค่ำคืนนี้ ขอเดินชมก่อน ลูกชายบอกว่าเดินก่อนแม่ เดินล้อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
ส่วนมากจะขายเสื้อผ้านะคะ จะไปหาอาหารกินกันค่ะ
ค่ะ มาเจอร้านขายเสื้อผ้าอีกแล้วค่ะ <laughs> ส่วนมากจะมีแต่ขายเสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้านะคะ
ที่วังเวียงนะคะ ตลาดวังเวียงค่ะ